20 คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่อเมริกันและบริติชใช้ต่างกัน ถังขยะ แบบอเมริกันใช้คำว่า
Trash can. Trash can.
แบบบริติชใช้คำว่า
Bin. Bin.
ขนมปังกรอบ แบบอเมริกันใช้คำว่า
Cookie. Cookie.
แบบบริติชใช้คำว่า
Biscuit. Biscuit.
มันฝรั่งทอดแผ่น แบบอเมริกันใช้คำว่า
Chips. Chips.
แบบบริติชใช้คำว่า
Crisps. Crisps.
กีฬาฟุตบอล แบบอเมริกันใช้คำว่า
Soccer. Soccer.
แบบบริติชใช้คำว่า
Football. Football.
ชั้นที่หนึ่งในตึก แบบอเมริกันใช้คำว่า
First floor. First floor.
แบบบริติชใช้คำว่า
Ground floor. Ground floor.
อพาร์ตเมนต์ แบบอเมริกันใช้คำว่า
Apartment. Apartment.
แบบบริติชใช้คำว่า
Flat. Flat.
วันหยุด แบบอเมริกันใช้คำว่า
Vacation. Vacation.
แบบบริติชใช้คำว่า
Holiday. Holiday.
ลิฟต์ แบบอเมริกันใช้คำว่า
Elevator, elevator.
แบบบริติชใช้คำว่า
Lift, lift.
กระเป๋าเดินทาง แบบอเมริกันใช้คำว่า
Baggage, baggage.
แบบบริติชใช้คำว่า
Luggage, luggage.
กุ้ง แบบอเมริกันใช้คำว่า
Shrimp, shrimp.
แบบบริติชใช้คำว่า
Prawn, prawn.
รหัสไปรษณีย์ แบบอเมริกันใช้คำว่า
Zip code, zip code.
แบบบริติชใช้คำว่า
Postcode, postcode.
ร้านเหล้า แบบอเมริกันใช้คำว่า
Bar, bar.
แบบบริติชใช้คำว่า
Pub, pub.
ขยะ แบบอเมริกันใช้คำว่า
Trash, trash.
แบบบริติชใช้คำว่า
Rubbish, rubbish.
ยางลบ แบบอเมริกันใช้คำว่า
Eraser, eraser.
แบบบริติชใช้คำว่า
Rubber, rubber.
ร้านค้า แบบอเมริกันใช้คำว่า
Store, store.
แบบบริติชใช้คำว่า
Shop, shop.
ลูกอม แบบอเมริกันใช้คำว่า
Candy, candy.
แบบบริติชใช้คำว่า
Sweets, sweets.
ก๊อกน้ำ แบบอเมริกันใช้คำว่า
Faucet, faucet.
แบบบริติชใช้คำว่า
Tap, tap.
แท็กซี่ แบบอเมริกันใช้คำว่า
Cab, cab.
แบบบริติชใช้คำว่า
Taxi, taxi.
ภาคการศึกษา แบบอเมริกันใช้คำว่า
Semester, semester.
แบบบริติชใช้คำว่า
Term, term.
ตารางเวลา แบบอเมริกันใช้คำว่า
Schedule, schedule.
แบบบริติชใช้คำว่า
Timetable, timetable.